2564学年度第一学期汉语拼音科总复习2小学四年นักเรียนเขียนห้องของตัวเองลงไปนะคะซิ่งหมิง นักเรียนเขียนชื่อภาษาจีนของตัวเองลงไปนะคะจั่วเฮ่านักเรียนเขียนเลขที่ของตัวเองลงไปนะคะลิ่วเหรียญเซียน โยงเส้น นักเรียนมาดูคำศัพท์ทางด้านซ้ายกันนะคะอีเข่าชื่อ อยู่บทที่2หน้าที่7ค่ะเอ้อกูจ่าง อยู่บทที่2หน้าที่7ค่ะซานหัวต้ง อยู่บทที่1หน้าที่3ค่ะซื่อเหล่าเจีย อยู่บทที่2หน้าที่7ค่ะอู่ชูชาย อยู่บทที่3หน้าที่11ค่ะลิ่วซื่อฉาง อยู่บทที่3หน้าที่11ค่ะชีฟู่สี อยู่บทที่3หน้าที่11ค่ะปาเซินชี่ อยู่บทที่4หน้าที่15ค่ะจิ๋วย่งกง อยู่บทที่5หน้าที่19ค่ะสือเฉินเคอ อยู่บทที่1หน้าที่3ค่ะชีเปียวเซินเตี้ยว ใส่เสียงวรรณยุกต์อีฟู่ อยู่บทที่3หน้าที่11ค่ะเอ้อเฟย อยู่บทที่3หน้าที่11ค่ะซันฉิน อยู่บทที่2หน้าที่7ค่ะซื่อซื่อ อยู่บทที่3หน้าที่11ค่ะอู่สิง อยู่บทที่5หน้าที่19ค่ะลิ่วเจีย อยู่บทที่2หน้าที่7ค่ะชีเคอ อยู่บทที่1หน้าที่3ค่ะปาไหล อยู่บทที่ 2 หน้าที่ 5 ค่ะ จิ๋วหนิว อยู่บทที่ 3 หน้าที่ 11 ค่ะ สือเหมย อยู่บทที่ 1 หน้าที่ 3 ค่ะ 八给拼音写句子 ดูพินอินเขียนประโยค 一我去操场打篮球ประโยคที่ 1 อยู่บทที่ 3 หน้าที่ 9 ค่ะ 二有一个人去鞋店买鞋。ประโยคที่ 2 อยู่บทที่ 4 หน้าที่ 14 ค่ะ 三鸟妈妈有两个孩子。ประโยคที่ 3 อยู่บทที่ 5 หน้าที่ 17 ค่ะ 四姐姐觉得自己很聪明。ประโยคที่ 4 อยู่บทที่ 5 หน้าที่ 17 ค่ะ เด็กๆ คะ ข้อที่ 5 เราซื้อเขียนพิงอินผิดนะคะ เด็กๆ แก้นิดนึงนะคะ 五小红从6岁开始学习弹钢琴。ประโยคที่ 5 อยู่บทที่ 2 หน้าที่ 5 ค่ะ 九读短文根据拼音写汉字。อ่านบทความสั้นๆ ดูพินอินเขียนตัวอักษรจีน 鸟妈妈有两个孩子。姐姐聪明，妹妹笨。他们一起学习飞行。姐姐觉得自己很聪明，不用功学。妹妹很努力，每天都先起床练习。นักเรียนสามารถหาได้จากบทที่ 5 หน้าที่ 17 ค่ะ。